สวัสดีครับผมเจมส์ไก่ป่านะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาบอกแล้วก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่า คลิปของผมนะครับชื่อช่องว่าไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทยนะครับมันหายไปไหนช่องของผมนะครับโดนลบแล้วครับฟังไม่ผิดนะครับช่องของผมโดนลบทำไมช่องความรู้ของผมถึงโดนลบใช่ไหมครับ YouTube เนี่ยอาจจะมองว่าคลิปของผมเนี่ยทำความรุนแรงต่อสัตว์แต่จริงๆแล้วนะครับคลิปของผมก็คือมันคือวิธีฝึกผมไม่เข้าใจนะครับว่า YouTube เนี่ยอาจจะเป็นทางสหรัฐอเมริกานะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าเวลาเราทำคลิปออกมาเวลาเราจับไก่เวลาเราอุ้มไก่เนี่ยเขาไม่เข้าใจหรือเปล่าว่าเราทำคลิปเนี่ยมันเป็นความรู้นะเวลาเรารีวิวไก่เบลาวรีวิวเดไก่รีวิววิธีการตัดเล็บเนี่ย YouTube เนี่ยไม่เข้าใจตรงนี้หรือเปล่าว่าเราทำมาเพื่ออะไรเราทำเพื่อการฝึกทุกคลิปนะครับที่ผมทำมาผมก็กล้าพูดนะครับว่าผมคิดดีเสมอทุกคลิปเวลาผมทำออกมานะครับผมอยากให้คลิปของผมนะครับเป็นคลิปที่แบบดีที่สุดแต่ละคลิปนะครับกว่ามันจะออกได้มาแต่ละคลิปเนาะผมยอมรับว่าผมค่อนข้างที่จะหาความรู้เยอะมากๆเหมือนบางคลิปนะครับทำไมผมต้องถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนอายุ6เดือนไว้1 ปี 1 ปีครึ่ง 2 ปียกตัวอย่างนะครับเหมือนไก่ตัวใดยาวตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับกว่าผมจะออกคลิปได้มันใช้เวลานานมากๆเลยผมก็ทำการทดลองเนาะตั้งแต่ตอนแรกๆตอนที่แบบน้องมีอายุ6เดือนตอนที่แบบยังไม่รู้เลยว่าเดือยของเขาจะสวยแค่ไหนจะยาวแค่ไหนครับจนถึงตอนนี้นะว่าเดือยของเขาเนี่ยคือสวยมากๆผมต้องยอมรับนะครับว่าคอนเทนต์ของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นคอนเทนต์ที่แปลกสำหรับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าช่องของผมนะครับน่าจะเป็นช่องเดียวในโลกเนาะที่ว่าทำเกี่ยวกับเรื่องไก่ป่าและวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาชี้แจงเนาะช่องที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับนี่คือเป็นช่องแบบสำรองนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมต้องการให้ sub เนี่ยเพิ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผมหวังว่าทุกคนนะคงจะจำผมได้แล้วก็คงจะรักผมเหมือนเดิมเนาะถามว่านะครับความรู้สึกผมตอนนั้นนะครับวันนั้นนะครับตอน 7:52 นาทีครับมีอีเมลเข้ามาบอกว่าช่องของคุณได้โดนติดไปแล้วผมนะครับแทบที่จะลุกขึ้นจากที่นอนไม่ไหวเลยครับถามว่าผมท้อไหม365 วันใน1ปีใช่ไหมครับผมน่าจะพูดกับคำว่าท้อเนี่ยแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมพูดคำว่าท้อทุกวันผมพูดคำว่าเหนื่อยทุกวันผมพูดคำว่าอยากเลิกทำ YouTube ทุกวันครับแต่ผมกลับนะครับผมกลับไม่ทำตามสิ่งที่ผมพูดสักทีนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงมีความคิดไม่เหมือนคนอื่นเนาะทำไมเราต้องมาทำคอนเทนต์แบบนี้ทั้งๆที่แบบรู้อยู่ว่าคอนเทนต์แบบนี้มันไม่ได้เงินคลิปของผมนะครับทุกคลิปเนี่ยแทบจะติดเหลืองทุกคลิปนะแล้วรายได้เนี่ยหลักๆของผมนะครับถ้าพูดว่าได้จากระบบ YouTube มันได้เยอะหรือเปล่าสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้ว่าจะเยอะแบบเยอะมากๆเหมือน YouTube สายคอนเทนต์ทั่วไปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วคิดเพื่อนสงสัยว่าแล้วผมล่ะทำไมถึงทำ YouTube สายนี้มันน่าจะเป็นความชอบด้วยละมั้งครับผมอาจจะแบบเรารักในไก่ป่าอยู่แล้วเราชอบเลี้ยงไก่ป่าแต่ต้องกอบอกนะครับคลิปที่เพื่อนเห็นคลิปที่พี่ๆเห็นน้องๆเห็นนะครับบางคลิปนะครับผมบอกได้เลยว่าใช้เวลาแบบนานมากๆกว่าผมจะออกคลิปมาได้แต่ละคลิปเนี่ยบางทีผมก็ถ่ายไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ อีกเดือน2เดือนนะครับค่อยถ่ายเพราะว่ามันต้องเก็บเป็นวิจัยเนาะอย่างที่บอกว่าคลิปของผมเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เก่งนะเขาต้องขอยอมรับนะครับว่าเจมส์ไก่ป่าเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งไก่ป่าที่สุดจะแบบรู้เรื่องไก่ป่าเยอะที่สุดไม่ใช่นะครับคือยังมีพี่ๆหลายคนนะครับที่แบบไม่เล่น Facebook ไม่เล่นสื่อไม่เล่นโซเชียลเนี่ยเขาอาจจะเก่งกว่าผมเยอะมากซึ่งผมเองนะครับเป็นคนที่แบบชอบหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปเวลาที่ทำออกมาเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเนาะว่าบางคลิปเนี่ยมันอาจจะเพื่อนๆเนี่ยถ้าคนที่แบบเข้ามาดูคลิปผมแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงไก่เนี่ยก็อาจจะคิดว่าเหมือนผมเนี่ยทำความรุนแรงต่อสัตว์หรือเปล่าจริงๆแล้วมันคือวิธีฝึกนะครับผมสามารถเปลี่ยนความคิดให้กับใครหลายๆคนแบบเยอะมากๆเลยครับแล้วผมก็ทำคลิปนี้ออกมานะครับทำคลิปนี้ออกมาทำคอนเทนต์ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ไก่ป่านะครับในเมืองไทยหรือว่าในต่างประเทศนะครับเขาจะได้แบบอยู่ในธรรมชาติเยอะมากขึ้นคอนเทนต์ที่ผมทำนะครับทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนความคิดได้จากคนที่เคยเลี้ยงมาฆ่าเคยเลี้ยงมาแกงครับเขาก็เปลี่ยนความคิดว่าเลี้ยงมาปล่อยสู่ธรรมชาติเหมือนที่แบบผมทำดีกว่าเพราะเลี้ยงแบบผมดีกว่าต้องขอบอกนะครับว่า มันก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจยากเนาะเพราะว่าคอนเทนต์ที่ผมทำเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์เฉพาะทางคอนเทนต์เฉพาะทางก็คือจะเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่มนะครับสำหรับคนที่ชอบเท่านั้นเหมือนสมมติว่าถ้าผมทำคอนเทนต์สาธารณะทั่วไปนะครับเพื่อนๆก็อาจจะได้เห็นผมเยอะมากขึ้นแต่ผมคิดว่านะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำช่อง YouTube เพิ่มนะครับเพื่อที่จะเป็นช่องนะครับสาธารณะมากยิ่งขึ้นเพื่อนๆอาจจะเห็นผมในที่สาธารณะมากยิ่งขึ้นผมอาจจะไปบินต่างจังหวัดบินไปมาต่างจังหวัดเยอะเพื่อที่จะไปถ่ายคลิปนะครับคอยดูแล้วกันนะว่า ผมจะทำช่อง YouTube ชื่อว่าช่องอะไรนะครับโปรดติดตามด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนี้แล้วก็ช่องสำรองแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนๆครับที่ว่าเกี่ยวของผมเนาะอยากให้เพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดติดตามให้ซับขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมหวังว่าทุกคนนะครับคงจะรักผมเหมือนที่แบบผมรักทุกคนเนาะผมยอมรับจริงๆว่ากว่าผมจะถ่ายคลิปนี้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะผ่านมาหลายวันเหมือนกันเนาะตอนที่แบบช่องโดนปิดไปยอมรับว่ามันเศร้านะ <laughs> มันเศร้ามากๆมันก็แบบน้อยใจด้วยเพราะอย่างที่เราทำเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ความรู้ใช่ไหมครับแล้วมาโดน YouTube เนี่ยมาดราม่ากล่าวหาผมว่าเหมือนเราทำคลิปแบบทารุณกรรมสัตว์อะไรประมาณนี้ครับแต่จริงแล้วนะ ถ้าให้ผมมองครับเพื่อนๆลองไป search หาดูนะว่าการล่าสัตว์ในต่างประเทศเนี่ย ค่อนข้างที่จะโหดกว่าผม ผมยอมรับนะว่าวันที่รู้ว่าช่อง YouTube มันโดนปิดอะ ผมเหมือนร้องมันไม่ใช่เหมือนร้องครับมันเป็นอาการที่แบบ มันจุกข้างในนะ ผมเนี่ยโคตรเศร้าเลยมันเหมือนเราเนี่ยต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งอีกครั้งไม่ใช่สิครับเริ่มนับหนึ่งมันเยอะเกินไปครับผมใช้คำว่าเริ่มนับศูนย์เลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่า มันไม่เหลือเลยอะครับคือช่องนั้นคือไม่เหลือคลิปเลยเนาะแต่ด้วยความโชคดีของผมนะครับทุกคลิปที่ผมเคยทำลง YouTube ไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทยนะครับ ผมยังเก็บคลิปไว้ทุกคลิปนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงคลิปเหมือนเดิมนะครับที่จะเป็นความรู้แล้วก็เพื่อนๆอาจจะได้เห็นแบบคลิปอาจจะไม่แบบ advance เหมือนเมื่อก่อนเนาะอาจจะทำให้มันดูแบบสากลมากยิ่งขึ้นได้นะอาจจะใส่เอฟเฟกต์ตลกๆบ้างเพื่อ YouTube เนี่ยเอ้ยดูว่าเราทำคลิปไม่ได้ทารุณกรรมสัตว์นะเราทำคลิปเนี่ยเพื่อเป็นความรู้จริงๆเนาะอยากให้ทุกคนแบบได้รักผมแล้วก็รักช่องของผมนะครับ ไม่ต้องเข้ามาดูเพราะหน้าตาผมก็ได้นะเพราะหน้าตาผมไม่ใช่เป็นคนหน้าตาดีผมเป็นคนที่อายกล้องมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมก็โอเคเริ่มชินกับกล้องแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมก็พูดภาษากลางไม่ค่อยเก่งแต่ตอนนี้ผมก็ถือว่าโอเคถูๆไถๆไปได้บางคำแบบพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยเนาะเพราะผมเองก็พูดภาษาใต้ก็ไม่ได้ว่าจะเก่งนะพูดภาษากลางก็ไม่ได้ว่าจะเก่งเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาชี้แจงนะครับว่า ช่อง YouTube ของผมนะครับโดนปิดถาวรแล้วตอนนี้ก็ยื่นอุทธรณ์ไปอยู่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าครับรอดูนะครับแต่ผมคิดว่านะครับน่าจะโดนบินถาวรมั้งครับเพราะว่า YouTube อาจจะคิดว่าเราเนี่ยทำความทารุณกรรมสัตว์นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมรักทุกคนนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะเข้ามากดติดตามผมเหมือนเดิมนะครับอยากให้ทุกคนนะครับเปิดใจนะครับเพื่อที่จะรับรู้ในสิ่งที่ผมอยากสื่อเนาะผมอยากทำคลิปเพื่อเป็นความรู้เพื่อที่จะอนุรักษ์ไก่ป่านะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไก่ป่าเวลาที่ผมถ่ายมาครับมันเป็นไก่ป่าในสวนปาล์มเราไม่ได้ไปล่ามาในที่สาธารณะหรือว่าไปล่าในแหล่งอนุรักษ์นะครับไก่ป่านะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการดันเชื้อในที่นี้หมายถึงว่า ผมเนี่ย หาพ่อแม่พันธุ์ไก่แจ้แม่พันธุ์ไก่แจ้ที่แบบออกคล้ายๆทรงป่ามากที่สุดเพราะว่าพวกไก่แจ้นะครับตระกูลของเขาเดิมทีก็คือเป็นไก่ป่าเนาะเราก็จะเอาตัวผู้ที่ออกป่าที่สุดตัวเมียออกป่าที่สุดแล้วก็ มาผสมกันพอลูกของเขานะครับออกมาอีกนะครับก็เราก็หาตัวเมียที่แบบอ่อนเล็กที่สุดคล้ายๆทรงป่ามากที่สุดแล้วก็ไปหากับตัวผู้นะครับที่แบบเป็นคอกอื่นในชุดอื่นหรือว่าจากจังหวัดที่อื่นก็ได้ครับที่แบบเป็นป่าผสมหรือว่าแบบเป็นเลือดที่ผสมมาแล้วออกป่าคือพยายามให้มันออกป่าในแต่ละชุดในแต่ละชุดนะครับแล้วมันก็จะกลายเป็นไก่ป่าที่ฝึกง่ายแล้วก็เชื่องเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเจมส์ไก่ป่านะครับอยากให้ทุกคนนะครับเข้ามากดติดตามผมเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาบอกเพียงแค่นี้เนาะว่าช่อง YouTube ไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทยเนี่ย โดนปิดไปแล้วนะครับแล้วช่องที่มีอยู่ก็คือช่องไก่ป่าเป็นของเจมส์ไก่ป่าแล้วก็ช่องไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทย V2 ก็คือเป็นช่องที่แบบผมสร้างขึ้นมาใหม่เนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าทุกคนคงจะรักผมเนาะไม่รู้ผมพูดซ้ำหรือเปล่านะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเวลาดูหน้ากล้องแล้วเหมือนพูดซ้ำไปซ้ำมาอะไรอย่างนี้นะหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือเป็นช่องสำรองของผมนะครับเป็นช่องที่แบบผมสร้างขึ้นมาใหม่ชื่อว่าช่องไก่ป่าเมืองสยามไก่ป่าไทย V2 นะครับแล้วก็ช่องไก่ป่านะครับเป็นช่องสำรองนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่เคยกดติดตามผมนะครับกลับมากดติดตาม2ช่องนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ